สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ครับ เกมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออกด A กับ S แล้วก็เดินหน้าหลังหรือซ้ายขวานะโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย ตึงตึงตึงเมื่อกี้ player นะ easy ก่อน อะไรอะ อ๋อเปิดที่ของคูนะครับ อันนี้ทำไมอ่ะ อ๋อล็อกคีย์จนในนี่ ก็เลยไปต่อยหน้าที่เราคีย์นี่ กด A ถีบกด S ชี้ได้ กด A P stop โอเคครับ ยอ อโอ้เยอะ อุ้ย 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 อะไรอะ ยอยอ พี่ใส่ อุ้ยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เวลาชอบเล่นเกมชอบขึ้นมา นี่ไง ขี้ <laughs> ขี้โมกใส่ อีกแล้ว ขึ้นมา อ๋อยอ ตายเลยแค่อ้วก นี่บอกฉันหนีฉันหนีหนีทำไมหนีก็หนีไม่รอดนี่แน่ ตาย เย เอ เอส เอส นะฮะ <laughs> อ๋อ S A S คือขี้ ถ้าเกิดว่า A S S คือฉี่ นี่เลยเนี่ย เอานี้ดีกว่านี้ดีกว่า <coughs> ขี่กันขี่ ฉี่ อ้วก ขี้ เค อุ้ยเยอะ โอ้หนักหน้าหนักหลัง นะคูณสอง ขึ้นมาอีกแล้ว อุ้ยบอสบอสบอส เออ วิ่งวิ่งชน อัดอัดเละอัดแรก อัดแรก โอ้ยไม่แขน checkpoint อันนี้ยังไม่ทำอะไรกับเรา เอาเรื่องค่ายสองคนนี้ หันมาสู้ จะหันนะ วิ่งชนเลย ยอ ขอซ้อมคนนี้ก่อนเถอะ โอ้ยไม่แขนอ่ะ โอเค ไม่แขนจะตายแล้วเนี่ย นึงนะ อัดมากี่นาทีละ ห้านาที เดินต้องเดินอุ้ย เอาฉี่ตรงนั้นทำไม ด้านหลังด้านหลังไปก่อน วิ่งยอ ขึ้นไหนอีกละ ฉี่ใส่เลย โอ้บอสมาแล้วบอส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 โดนขี้ใส่ บอสโดนขี้ใส่ฮ่าฮ่า A S A S อ๋อ ข้ามไม่ตายแบบไหน ไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าอ้วกแบบไหนเนี่ย โอ้ไม่ ตาย โอเค พอแล้วพอแล้ว